รถไถน้อยเอะอะเอะอะเฮ้ยเฮ้ยติดติดเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติดชายปวกนะ กันชนจะติดนี่ กันชนมันจะติดรุ่นนี้ไม่เลี้ยวพวงมาลัยนะ ยก control ยกผานยกผานไม่ขึ้นอีกอ้าวติดชายปวกครับผม ดันติดชายโคกเลย แดดร้อนจัดละลายไขมัน ถอยดิ จืดเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอย ติดตรงนี้แล้วนี่ ติดกันชนเอ้ยเอาติดบังโกนหลังครับ เฉียวท่อไอเสียเลย ถอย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 ยกขาไม่ขึ้นเอ้ยยกขาไม่ได้ถอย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  ถอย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  รถไถขนาด42ขนาดเล็กนะ รุ่นนี้ยังไม่ผลิตขายหรอกอีกสัก 2-3 ปีจึงจะผลิตขายนะครับ คันละ 2,000 นะเหล็กทั้งคันเลย